สวัสดีครับพบกับช่องบิรชตะ Channel นะครับ วันนี้พาทุกคนมาเข้าป่านะครับ หาหน่อไม้กันครับ ซื้อหมวกมาใหม่ ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ปิดลูกตาเนี่ย <laughs> มันต้องไปทางไหนทางนี้ นี่โอ้หาหน่อไม้เจอไหมเนี่ย ครับมาสองคนกับแฟนนะครับ ครับตอนนี้ไปไหนละ ไปหาหน่อไม้กัน ครับตอนนี้อยู่ในป่าครับนี่กอไผ่ ไปไหนแล้วไม่รู้ ต้องมุดครับเอาป่าต้องมุด โอ้โห เออ ลืมเอาถุงมา เดี๋ยวกลับมาถุงกัน นี่นะครับคุณผู้ชมหน่อไม้ที่ได้มานะครับไปหามากันสองคนครับช่วยกันหาสักพักใหญ่ๆครับ แต่ทีนี้เอาพอไว้กินครับไม่พอ คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ